One News ตรงไปตรงมา
ไปดูเรื่องของทีวีดิจิตอลนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าทีวีดิจิตอลเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอยู่รอดเพียงแค่ 10 ช่องเท่านั้นและมีข่าวลือว่าจะมี 5 ช่องคืนช่องให้กับทางกสทช.นะครับซึ่งวันนี้มีการประชุมของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสท.คุณวีรยุทธ์วิริยะสัจจิตผู้สื่อข่าว One News ของเราจะไปรายงานจากกสทช.มาให้ได้รับทราบกันครับ
มีแนวโน้มว่าบอร์ดกสท.ที่จะประชุมกันวันนี้นะครับจะลงมติเพิกถอนใบอนุญาตทีวีดิจิตอลช่องไทยทีวีและ MVTV Family นะครับโดยประธานและกรรมการกสท.ยืนยันตรงกันว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายขณะที่นางสาวสุพิญญากลางนรงค์กรรมการกสท.ปฏิเสธกระแสข่าวทีวีดิจิตอล10 ช่องอยู่รอดทางธุรกิจครับ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสท.ที่มีพันเอกณทีสุคนรัตน์เป็นประธานได้ประชุมเพื่อพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตทีวีดิจิตอลช่องไทยทีวีและช่อง MVTV Family หลังครบกำหนดการพักใช้ใบอนุญาต 90 วันตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนื่องจากบริษัทไทยทีวีไม่จ่ายเงินค่าประมูลงวด 2 ก่อนการประชุมนางสาวสุพิญญากลางนรงค์กรรมการกสท.ระบุว่าจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายในการเพิกถอนใบอนุญาตและส่งเรื่องเพื่อขอยึดเงินที่ธนาคารกรุงเทพค้ำประกันเป็นเงินประมูลกว่า 1,600 ล้านบาท
มาถึงขั้นนี้แล้วนะคะ ก็คือว่าก็พักใช้ใบอนุญาตมา 3 ครั้ง 90 วันแล้ว ถ้าตาม step กฎหมายเนี่ย ถ้าเราไม่ดำเนินขั้นนี้เราก็จะเข้าข่ายอาจจะละเว้นได้ ก็มันเป็น step ที่ต้องเป็นนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกเอกชนเขาก็ยังมีทางเลือก เช่นถ้าไม่เห็นด้วยกับคำสั่งเราก็เขาก็ไปฟ้องศาลคือสุดท้ายเรื่องนี้จะจบลงที่ศาลอยู่ดีนะคะศาลท่านจะเป็นคนตัดสินให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
และมีแนวโน้มที่บอร์ดกสท.จะเห็นชอบให้เพิกถอนใบอนุญาตทีวีดิจิตอลเนื่องจากประธานและกรรมการกสท.หลายคนยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายครับ ส่วนการที่พันเอกณทีระบุว่ามีผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลแจ้งว่าจะขอคืนใบอนุญาต 5 ช่องและมีแนวโน้มว่าจะเหลือช่องที่อยู่รอดเพียง 10 ช่องนั้นนางสาวสุพิญญายืนยันว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะขณะนี้กสท.ได้เร่งแก้ปัญหาให้ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลแล้วขณะที่การคืนใบอนุญาตทีวีดิจิตอล จะทำได้ก็ต่อเมื่อมีการแก้ไขกฎหมายหรือใช้อำนาจพิเศษในการดำเนินการเท่านั้นนะครับ ส่วนท่าทีของบริษัทไทยทีวีนะครับนายสุชาติชมกุลทนายความของบริษัทระบุว่าจะทำหนังสือแจ้งกลับไปยังกสท.นะครับเพื่อคัดค้านการยึดเงินแบงก์การันตีและจะยื่นต่อศาลปกครองเพื่อขอคุ้มครองชั่วคราวในกรณีเดียวกันนี้ด้วยครับ
ครับขอบคุณคุณวีรยุทธ์วิริยะสัจจิตนะครับรายงานจากทางกสท.ครับ